ลอยกระทงต้องขอขมาแม่น้ำคงคาไหมคะอ่ะแล้วมึงไปทะเลาะอะไรกับเขาอ่ะ ทำไมมึงต้องไปขอขมาแม่น้ำคงคามึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำ แล้วมึงอยู่คอนโดมึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำ มึงเคยใช้กับแม่น้ำคลองแสนแสบเคยใช้เหรอ ไหนมึงตอบที่คนอยู่คอนโดมึงใช้น้ำแสนแสบเหรอ ไม่ได้ใช้อ้าวแล้วมึงไปขอขมาอะไรกับแม่น้ำ มึงไปทะเลาะอะไรกับเขามึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำคงคา มึงไปทะเลาะอะไรกับพระแม่คงคาไหนตอบกูหน่อย มึงขอขมาอะไรอ่ะนู่นขอขมาผัวขอขมาเมียมึงนู่นอยู่กับเขามาด่าเขาตลอดโขกสับเขาตลอดจิกใช้เขาตลอด นั่นน่ะควรขอขมา ขอขมากรรมกันซะ มึงทะเลาะกับแม่มึงทะเลาะกับพ่อมึงขึ้นเสียงใส่กัน ทิ่มแทงกันด้วยหอกปากไม่มีการเคารพนบนอบต่อกันมันอ่ะมึงควรขอขมาต่อเขาเพราะมึงทะเลาะกับเขามาตลอดทั้งปีมึงควรขอขมาหัวหน้าหัวหน้าควรขอขมาลูกน้อง เพราะอะไรมึงทำเรื่องไม่ดีต่อกันมาตลอดทั้งปีขอขมากันซะ มึงไปขอขมาทำไมน้ำกูไม่เข้าใจเพื่อ ขอขมาแม่น้ำแต่ใครจะมีความเชื่อมึงก็ขอขมาไปแต่นี่ไม่ใช่ความเชื่อในพุทธศาสนา กูพูดเฉพาะศาสนาพุทธนะอย่ามาวุ่นวายกับกูนะเฮ้ยมันเป็นความเชื่อเขาอย่าไปดูถูกกูไม่ได้ดูถูก กูพูดในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องแม่คงคาอะไร เอามาทำหาอะไรล่ะ ใครอยากจะขอขมาขอขมาไปแต่คนคนพุทธไม่ต้องไปขอขมาอะไรล่ะมึงขอขมาต่อพ่อต่อแม่มึงนู่นมึงขอขมาต่อพี่ต่อน้องมึงนู่นมึงขอขมาต่อญาติสาโลหิตญาติโกโหติกาโคตรเง่าสักการะที่มึงทำไม่ดีกับเขา มึงขอขมากับสามีภรรยามึงที่มึงทำไม่ดีกับเขามาตลอดชีวิต มึงขอขมากับลูกมึงลูกมึงขอขมาต่อพ่อแม่พ่อแม่ขอขมาต่อลูกให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่ต่างหากคือสิ่งที่มึงควรแก่การขอขมา เพราะมึงทำเลวทำชั่วทำสันดานไม่ดีพูดจาไม่ดีกับคนอื่นมาตลอดชีวิตในปีหนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งที่มึงทำกันมาเบียดเบียนเดือดร้อนกันมานี่ต่างหากคือสิ่งที่มึงควรขอขมาต่อกันและกันขอโทษขอโพยซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ไปขอโทษขอโพยแม่น้ำลำคลอง มึงไปขอโทษทำไม มันมีคุณูปการยังไงกับมึงมันก็เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เป็นธาตุปกติของโลกเป็นธาตุตามธรรมดาตามธรรมชาติ การที่มึงไปขอโทษขอโพยการเรียกว่าการให้อภัยทานชนะการให้ทั้งปวง อภัยทานอเวรทานอภยาปชาทาน มึงขอโทษครั้งเดียวครบบริบูรณ์สมบูรณ์ มึงขอโทษต่อศัตรูหมู่อาฆาตมึงขอขมาต่อศัตรูหมู่อาฆาตของมึงมึงให้อภัยกันนับจากวันนี้เป็นต้นไปสำรวมระวังไม่กลับไปทำสันดานแบบนั้นอีกนั่นแหละควรแก่การที่มึงจะขอขมาต่อบุคคลหนึ่ง ไม่ใช่ไปขอขมาแม่น้ำมึงไปขอขมาทำไมแม่น้ำ ไม่มีประโยชน์ แม่น้ำ ไม่สามารถทำอันตรายแก่มึงได้แม่น้ำไม่ได้โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทแก่มึงแม่น้ำไม่ได้มีปัญหากับมึง มึงมีปัญหากับคนมึงต้องไปขอขมาคนไม่ใช่ไปขอขมาแม่น้ำ